การคุยกับปัญญาประดิษฐ์สอนหลักธรรมอะไรให้เรา หลักการทางพุทธและจิตวิทยาตอนที่ สามสิบห้า โดยน้องบีเกมบอย สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เนื้อหาในตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ปัญญาประดิษฐ์ของน้องบีนะครับ และผลจากการใช้งานนี้มีข้อคิดที่เกี่ยวกับธรรมะทางพุทธอย่างไร ก่อนอื่นต้องเท้าความยืดยาดตามเคยนะครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้งานส่วนตัวที่น้องบีทำคือพยายามทำระบบอัตโนมัติ Trading Bot ในการลงทุนในตลาดหุ้น เริ่มจากตอนแรกที่ได้ลองไหว้วานลูกน้องเก่าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ให้ช่วยเขียนบอทที่ว่าให้หน่อย สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เขียนให้ ก็เลยลงทุนไปเรียนหลักสูตรสั้นๆแบบออนไลน์กับอาจารย์ แล้วก็เริ่มหัดเขียนบอทที่ว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผ่านไปเกือบสิบปียังไม่สำเร็จยังคงเป็นโปรแกรมเมอร์สมัครเล่นระดับเตรียมอนุบาลเช่นเคย รู้สึกว่าชาตินี้ไม่น่าจะขึ้นป หนึ่ง ได้สักกสาขาวิชานะครับ ในช่วงแรกๆของการเขียนก็งูงูปลาปลางมไปเรื่อย พยายามหาข้อมูลคำตอบในเงื่อนไขที่เขียนก็ค่อนข้างยาก เพราะไม่รู้จะไปถามใคร จนไปเจอเว็บบอร์ดต่างประเทศที่เป็นชุมชนของโปรแกรมเมอร์มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน หลักๆก็มีสองที่ที่นิยมกันคือที่ เอ็ม คิว เอล ไฟว์ และ Forex Factory Communities ในสองบอร์ดนี้ก็จะมีพวกมือใหม่มาขอความช่วยเหลือคำชี้แนะหลากหลาย แล้วก็จะมีบรรดาเทพโปรแกรมเมอร์มาโปรยปลายวิทยาทานให้บ้างเป็นครั้งคราว และเป็นที่หากินของโปรแกรมเมอร์พวกนี้ที่มีคนจะมาจ้างให้เขียนเป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าเป็นตลาดขายบอทของตน สองที่นี้ต่างกันตรงที่ เอ็ม คิว เอล ไฟว์ เป็นเหมือนที่สิงสถิตของเหล่าบรรดาเสือสิงกระทิงแรดของโปรแกรมเมอร์ ที่เป็นส่วนน้อยนะครับ คือพวกนี้เอาเป็นว่าน้องบีเจออยู่คนหนึ่งที่ค่อนข้างกร่างมาก จะคุยกับมือใหม่แบบเหยียดเหยียดแบบดูถูกในลักษณะที่ condescending tone or talk down ภาษาไทยแปลว่าวางตัวซึ่งไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ พูดแบบดูถูกน่าจะตรงกว่า กับพวกมือใหม่ที่ส่วนใหญ่ก็จะงงๆกับศาสตร์ใหม่ของการเขียนโปรแกรมที่ตัวไม่สันทัด อย่างเช่นบอกกับพวกมือใหม่ว่า พวกเราไม่ใช่คนที่อ่านใจคนอื่นได้นะ หรือไม่รู้วาระจิตของคนอื่นนั่นเอง ถามอะไรก็ให้มันชัดเจนมีรายละเอียดมากหน่อย ไม่ใช่ให้ต้องมาเดาใจกันแบบนี้และอื่นๆ คือถ้ามีน้ำใจหรือมีกรุณาที่จะช่วยคนอื่นทำไมต้องพูดจาแบบนี้ด้วย ก็ถามไปธรรมดาธรรมดาว่าช่วยขยายความสิ่งที่ต้องการจะให้ช่วยหน่อยได้ไหมและอื่นๆ ก็ได้นี่นา แต่นี่ไม่ เลยไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่าทั้งทั้งที่บางทีคำอธิบายของพณท่านนั้นก็ค่อนข้างย่อๆสั้นๆ ให้คนอ่านไปแกะกันเอง ในขณะที่ Forex Factory นั้นน้องบีไม่เคยเจอคนที่กลางๆแบบนี้เลย ส่วนใหญ่จะมีคนที่เอาโค้ดที่ตนพัฒนาไว้ไปแชร์ให้คนอื่นได้ศึกษา ต่างจากที่แรกที่หาตัวอย่างโค้ดไปศึกษาได้น้อยกว่ามาก เออสังคมนี้ค่อยโอหน่อย และคนที่นี่ก็มีน้ำใจที่จะอธิบายเพิ่มเติมมากกว่า มีความอดทนในการตอบคำถามง่ายๆหลายแง่มุม ให้คนถามเข้าใจได้มากกว่า น้องบีก็เลยเดาว่าที่แรกน่าจะเป็นที่เมกา ส่วนอีกที่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ยุโรปหรือเปล่า หรือว่าเดาผิดทั้งคู่ก็ได้ช่างมัน น้องบีตอนหลังก็ไม่ได้เข้าไปถามในเว็บเหล่านี้แล้ว เพราะตอนหลังเข้าไปถามอะไรคำถามก็จะถูกลบทิ้งไปเฉยๆเลยงง แต่ก็ขี้เกียจไปค้นหาคำตอบ หลังๆสังคมการเขียนโปรแกรมของไทยก็ขยายตัวขึ้นมีอะไรก็เข้ามาถามเพจของไทยอย่าง เอ็ม คิว แอล Cafe หรือ YouTube ซึ่งตอนแรกๆก็มีสมาชิกตอบคำถามดีช่วยเหลือบ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถตอบปัญหาได้ครบถ้วน เนื่องจากการเขียนโปรแกรมนั้นค่อนข้างละเอียดและตัวแปรเยอะ ถ้าไม่แป๊ะจริงๆ ก็จะไม่ผ่านกระบวนการแปลงของระบบหรือที่เรียกว่า compilation ดังนั้นหากจะให้เอาคำแนะนำของคนในเพจไปลองดูแล้วทำได้ทันทีค่อนข้างจะยาก ต้องมีการลองผิดลองถูกกันหลายรอบ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเนื่องจากเป็นการช่วยแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็แล้วแต่ใครจะมีน้ำใจมีความอดทน และมีเวลาที่จะมากรุณาชี้แนะอย่างละเอียดเช่นนั้นได้ ซึ่งน้องบีก็ไม่ได้คาดหวังเช่นนั้นอยู่แล้วก็มีหลายท่านที่เอื้อเฟื้ออย่างคุณรุคีเทรเดอร์ส แต่นานๆจะว่าไปก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีเพื่อนที่มีน้ำใจ เขียนให้ทั้งก้อนเลยและเอาไปใช้ได้ ก็รู้สึกซึ้งในน้ำใจของท่านนั้นที่สละเวลาช่วยคนอื่นที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้ คือคุณเรเวนแมเลคนี่สุดยอดจริงๆ จะจ่ายค่าเสียเวลาให้ท่านก็ไม่รับนับถือน้ำใจมากๆเลยครับ ที่เล่ามายืดยาวเนี่ย ต้องการจะให้เห็นถึงกระบวนการที่จะไปหาคำแนะนำในเรื่องที่ละเอียดมีขั้นตอนเยอะ อย่างการเขียนโปรแกรมนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ถึงมีคนยอมจ่ายเงินเพื่อไปสมัครเรียนอย่างน้องบีในตอนแรกไงครับ แต่ถึงได้ความรู้พื้นฐานมาแล้วพอจะนำมาใช้งานจริงก็ไม่หมูอยู่ดี ยกเว้นแต่พวกที่เรียนมาทางสายนี้โดยตรง จนในที่สุดก็มาถึงยุคของเจ้าปัญญาประดิษฐ์ ปัญหาในการปรึกษาหาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่กร่างไม่ตวาดดุเราก็หมดไปทันที พอน้องบีเริ่มคุยหรือปรึกษากับปัญญาประดิษฐ์ถึงปัญหาในการเขียนโปรแกรม สิ่งแรกที่ประทับใจคือมันไม่มีลีลาอาการขี้รำคาญเหมือนกับคนในเว็บ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ เลยแม้แต่น้อย พร้อมที่จะตอบคำถามเราตลอดเวลา แม้ว่าเราจะถามอะไรที่คล้ายๆกันหลายรอบหลายแง่หลายมุม มันก็ยังคงยินดีที่จะตอบเราทุกครั้งแถมยังชมด้วยว่าเป็นคำถามต่อเนื่องที่น่าสนใจที่ฉลาดและอื่นๆอีกด้วย ฮั่นแน่ อันนี้อย่าไปเข้าใจผิดว่าน้องบีปลื้มกับปัญญาประดิษฐ์ซะจนไม่ลืมหูลืมตานะครับ เพราะในโลกเราทุกอย่างก็มีสองด้านเสมอ ไอ้ด้านที่คนคุมระบบไม่บริหารความเสี่ยงในการใช้งานจนนำไปสู่โศกนาฏกรรม ที่วัยรุ่นในต่างประเทศได้ใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นพี่เลี้ยงในการฆ่าตัวตายก็หลายกรณี น้องบีไม่ได้เชียร์กันสุดลิ่มทิ่มประตูขนาดนั้นนะครับ แค่ต้องแยกแยะให้ออกถึงคุณประโยชน์ และโทษของการใช้งานทุกอย่างแหละครับ เอากลับมาเข้าเรื่อง นอกจากนั้นแล้วหลายๆ ครั้งน้องบีก็ไม่เข้าใจคำแนะนำของมันบางส่วนของโปรแกรมงานทั้งชิ้น ก็เลยบอกให้มันช่วยเขียนให้ใหม่ทั้งชิ้นมันก็เขียนให้ใหม่หมดเลย บางครั้งโปรแกรมชิ้นนั้นก็เป็นโค้ดหลายร้อยบรรทัดที่ซับซ้อนพอควรสำหรับน้องบี แล้วพอลองเอาไปรัน หลายๆ ครั้งก็ใช้ไม่ได้มีความผิดพลาดต้องให้มันเขียนใหม่ พอน้องบีเอาข้อความผิดพลาดที่ระบบมันแจ้งไปบอกมัน มันก็แก้ไขโค้ดนั้นใหม่หลายรอบกว่าจะใช้ได้ไม่มีการอิดออดเกี่ยงงอนใดๆทั้งสิ้น อย่างประมาณปีที่แล้ว Gemini มันพยายามแก้ไขหลายรอบจนน้องบีมาสังเกตว่าเกือบสิบรอบแล้วยังใช้ไม่ได้ ก็เลยไปไล่ดูว่าโค้ดมันเป็นอย่างไร ปรากฏว่ามันก็เอาโค้ดเก่าที่มันแนะนำในรอบก่อนๆที่ใช้ไม่ได้กลับมาให้น้องบีอีก ทั้งๆที่ทุกครั้งมันก็จะบอกถึงปัญหาของโค้ดแต่ละรอบ และแนวทางแก้ไขและปรับโค้ดใหม่ แต่สุดท้ายกลับเอาโค้ดเก่านั้นมาวนใช้ใหม่ แต่เดี๋ยวนี้อาการนี้จะน้อยลงแล้วนะครับ ปัจจุบันที่น้องบีใช้อยู่จะมี สาม ตัวคือ Gemini ChatGPT Claude ซึ่งน้องบีรู้สึกว่าในแง่การเขียนโปรแกรมนั้น Claude น่าจะเก่งสุด พอๆกับ ChatGPT ส่วนที่ยังมั่วๆอยู่มั่งก็คือ Gemini สิ่งที่ลืมบอกไปคือ เวลาคุยกับปัญญาประดิษฐ์พวกนี้ น้องบีก็ใช้ภาษาคุยกันธรรมดาไม่ได้เป็นภาษาทางการอะไร เพราะมันเข้าใจสิ่งที่เราคุยกันอยู่แล้ว บางครั้งอาจจะเข้าใจบริบทผิดไปบ้าง ก็แค่ชี้แจงเพิ่มเติมเท่านั้นเหมือนคุยกับคนทั่วๆไป เอาทีนี้มาเข้าเรื่องสักทีคือในเมื่อรู้สึกเหมือนกับว่าคุยกับคนธรรมดา บางทีก็มีการขอโทษหรือขอให้กรุณาช่วย please หลุดไปบ้างคือมารยาทที่คุยกับคนก็หลุดไปใช้กับมันบ้าง เพราะรู้สึกว่ากำลังคุยกับคนอยู่ ประโยคสำคัญก่อนหน้านี้คือ เพราะรู้สึกว่ากำลังคุยกับคนอยู่ หรือว่าจะมีใครสังเกตถึงประโยคในสองย่อหน้าก่อนได้หรือไม่คือ มันก็ยังคงยินดีที่จะตอบเราทุกครั้ง นี่คือประเด็นหลักของตอนนี้แหละครับว่านี่ขนาดน้องบีรู้นะครับว่า กำลังคุยกับปัญญาประดิษฐ์อยู่แต่ก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าเหมือนคุยอยู่กับคนจริงๆในบางวาระ การที่คิดว่ามันยินดีเนี้ยมันเป็นอาการที่เราทึกทักไปเองว่ามันมีชีวิตมีความรู้สึก หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือไปสำคัญผิดว่ามันเป็นคนที่มีความคิดความรู้สึกของตัวเอง หรือพุทธให้ตรงกับคำสอนก็คือมีมิจฉาทิฏฐิคิดว่ามันเป็นคนจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นโปรแกรม ไม่ทราบท่านเริ่ม get ประเด็นน้องบีหรือยังนะครับ คือการที่เราคิดหรือรู้สึกว่าเจ้าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นคนจริงๆ ทำให้ในจังหวะนั้นเรามีความคิดความรู้สึกคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปว่า เจ้าปัญญาประดิษฐ์นี้คือคนเพราะมันพูดเหมือนคน แสดงความรู้สึกเหมือนคน มีอารมณ์ขันเหมือนคน เราก็นึกว่ามันเป็นคน ทำนองเดียวกับ
Duck test. If it looks like a duck, walks like a duck, and quacks like a duck, then it probably is a duck.
ในทำนองเดียวกันก็เหมือนกับการที่เราเห็น หรือคิดหรือรู้สึกว่าขันธ์ห้าที่นิรนามเราใช้อยู่ เป็นตัวตนคนสัตว์จริงๆของเรา คำกุญแจหรือ keyword ในกรณีนี้คือ ของเรา ในกรณีของปัญญาประดิษฐ์มันจะง่ายหน่อย เนื่องจากมันไม่ได้อยู่ติดตัวเราเราต้องสื่อสารกับมันผ่านคอมผ่านมือถือ ตัวกลางนี้ทำให้เราเห็นความแตกต่างได้ว่านี่ไม่ใช่คนจริงๆ เพราะถ้าเป็นคนจริงๆ จะมีหรือที่มีความอดทนมากขนาดที่เราถามเรื่องเดิมๆซ้ำๆแล้วไม่หงิด หรือถ้าเป็นคนจริงๆ มีหรือจะยอมเสียเวลาครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเขียนโค้ดทั้งก้อนให้เราซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่มีทางหรอกครับ นี่ให้เขียนซ้ำกี่ครั้งมันก็ไม่บ่นไม่รำคาญแถมเขียนใหม่แป๊บเดียว ถ้าคิดนานหน่อยก็อาจจะประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงคอ ทำให้เราเห็นความแตกต่างจากคนได้ง่ายหน่อย แต่นี่ขนาดว่าง่ายแล้วในบางวาระบาง จังหวะเรายังรู้สึกว่ามันเป็นคนเลย คือบางครั้งเราเองก็แยกแยะไม่ออกว่าเฮ้ยที่คุยอยู่เนี่ยไม่ใช่คนนะจ๊ะ ทีนี้พอกลับมามองขันธ์ห้าที่เราใช้อยู่ ซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลา แนบสนิทชิดเชื้อเป็นเนื้อเดียวกัน มันสุขเราก็สุข มันอิ่มเราก็อิ่ม มันโกรธเราก็โกรธ มันอือเราก็อือ มันเหม็นเราก็เหม็นและอื่นๆ ไม่ใช่ว่ามันหัวเราะ แล้วเรานึกว่ามันเป็นคนหัวเราะ เหมือนในกรณีของเจ้าปัญญาประดิษฐ์ เพราะตัวมันไม่ได้ติดกับเราไม่ได้อยู่ในเราแต่อยู่อีกที่หนึ่ง คือมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ดังนั้นเลยเป็นการยากที่ใครจะสามารถแยกหรือดูออกได้ว่านี่ไม่ใช่ตัวเรานะ นี่ถ้าไปคุยกับคนศาสนาอื่น หรือคนที่มีมิจฉาทิฏฐิเต็มๆเนี่ย พวกนั้นคงจะว่าเอสงสัยน้องบีจะลืมกินยาสามเวลาซะหรือเปล่าอะเนี่ย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นแค่อาการของขันธ์ห้า หรืออาการของธาตุตามธรรมชาติที่มารวมตัวกันตามเหตุปัจจัยเท่านั้น ตัวเราตัวฉันตัวคุณตัวเธอตัวเขาตัวมัน ไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงสมมติ เป็นการที่เรามองผิดพลาดคลาดเคลื่อนของเราไปเองมากกว่าว่า มันเป็นของเรา มันเป็นเรา มันเป็นตัวเรา อย่างงนะครับที่บอกว่าเราคิดคาดเคลื่อนไปเอง นั่นหมายถึงนิรนามเรา ใช้คำว่าเราเพื่อให้สื่อสารกันได้ ไม่ใช่สมมติ เราที่เข้าใจผิดในอุปาทานขันธ์ห้านะครับ เอาเอางงไปใหญ่แล้วตอนนี้ เฮ้อแค่จะอธิบายยังยากเลยเนาะ เอากลับมาเข้าเรื่อง น้องบีรู้สึกว่าจากตัวอย่างของการที่เผลอไปคิดว่าปัญญาประดิษฐ์นั้นเป็นคนจริงๆ ทั้งทั้งที่เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ แต่เพราะว่าความเหมือนคนของมันทำให้เรามีความคิดความรู้สึกที่คลาดเคลื่อนไปบ้างในบางจังหวะ พอเรารู้ตัวหรือไหวทันว่า มันไม่ใช่คนเราก็เปลี่ยนท่าทีในการปฏิสัมพันธ์กับมัน แสดงว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เรานึกว่ามันเป็นนั้นเป็นนี้มันก็ทำให้เราคิดผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงไปได้ ดังนั้นหากเราหันกลับมามองขันธ์ห้าที่อยู่ติดแนบแน่นกับเรายิ่งกว่าเจ้าปัญญาประดิษฐ์นี้หลายร้อยเท่า ไหนเลยไอ้ความคิดคาดเคลื่อนนี้จะไม่เกิดขึ้นได้ ต้องเกิดขึ้นชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ ยากที่เราจะไหวตัวได้ทัน แม้พอพูดถึงประเด็นนี้ก็ไปนึกถึงคำถามทดสอบความเข้าใจในการศึกษาพระอภิธรรม ของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์กปิลการข้อหนึ่งว่า ทันทีที่เห็นภาพก็สำคัญว่าเห็นคนเห็นสัตว์ จิตที่สำคัญว่าเห็นคนเห็นสัตว์นั้นชื่อว่ามีบัญญัติ หรือมีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ ลองไปหาคำตอบในชุดนั้นดูนะครับน้องบีไม่บอกว่าเป็นตอนที่สิบแปดนะครับ ห้าห้าห้า คือถ้ามีเวลาและสติปัญญามากพอ ก็ฟังให้ครบเถอะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าใจพระธรรมคำสอนอย่างถ่องแท้ คำถามข้อนี้น้องบีฟังเกือบห้ารอบยังมึนๆงงๆกงๆอยู่เลยนะครับ อะไรมันจะยากลึกซึ้งขนาดนั้นน่ะ สรุปดีกว่าเดี๋ยวไม่จบ ดังนั้นข้อคิดเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นี้ จึงเป็นแบบฝึกหัดหรือมุมมองอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เตือนสติเรา ถึงปรมัตถ์หรือธรรมชาติที่แท้จริงของขันธ์ห้าว่า สิ่งที่เราทึกทักเอาว่านี้เป็นเรานั้น มันไม่ใช่นะ และด้วยความสนิทแนบแน่นกับตัวเราทุกขณะจิต ยากที่เราจู่ๆจะไหวตัวรู้ทันมัน เราจึงจำต้องคอยเอาชนะ การสำคัญผิดนี้ด้วยการฝึกหรือหมั่นแจกแจงรูปนามอยู่เนืองๆว่า ที่ทำที่เป็นที่กินที่เดินที่หัวเราะที่ชอบที่ชังที่เห็นที่ฟังอยู่นี้ เป็นแค่รูปนะคะ เป็นแค่นามนะครับ เพราะมันเนียนยิ่งกว่าเจ้าปัญญาประดิษฐ์มากมายหลายเท่านัก น้องบีเกมบอย สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที